สวัสดีครับวันนี้รุ่งครับอยู่ที่คลองสิบนะครับ คลองสิบกมสิบห้านะครับอยู่ฝั่งตะวันตกนะฮะรุ่งครับจะพามาดูที่ดินนะครับที่ดินแบ่งขายแปลงละสองร้อยตารางวาเร็วๆนี้เลยนะครับกดติดตามกด ลิงก์เข้ากลุ่มรอเลยนะครับคลองสิบ ฝั่งตะวันตกบึงกาสามอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะครับแปลงละสองร้อยตารางวาเพียงสี่แปลงเท่านั้นช้าอดหมดจริงๆนะครับดาวต่ำ หลังจากดาวทำสัญญาเข้าใช้ประโยชน์ที่ดินทันทีนะครับสองร้อยตารางวาเดี๋ยวเราขับรถเข้าไปดูกันนะครับ ยังไม่ clearing เดี๋ยวรอรอเวลาสักพักหนึ่งเดี๋ยวรุ่งรีบ clearing แล้วรีบขายนะครับก็เร็วๆนี้เลยนะครับ กด เข้ากลุ่ม ตามลิงก์ไลน์ข้างล่างนะครับหรือว่าทักส่วนตัวก็ได้ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สี่ เก้า หกนะครับ สะดวกนะครับทุกเวลานะครับทุกทุกเมื่อเชื่อวันเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเนี่ยครับ เข้าจากเลียบคลองสิบฝั่งตะวันตกเพียงสี่ร้อยเมตรนะครับกระซิบเลยนะครับนี่ นี่ไฟฟ้าประปาไฟฟ้าเนี่ย เจาะหน้าแปลงนะครับต่อขยายไม่ไม่ยากต่อขยายเข้าไปไม่ยากนะครับเดี๋ยวเราขับเข้าไปดูกันนะครับนี่ นี่ครับ ตำบลบึงกาสามอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะครับสองร้อยตารางวาสี่แปลงนะครับราคาไม่ข้าม สี่พัน บาทต่อตารางวานะอ่าสวยงามมากนี่เลี้ยวขวาตรงนี้เลยนะครับสังเกตนะครับ เดี๋ยวรุ่งครับขอพิกัดขออะไรได้เลยศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สี่ เก้า หกนะครับแปลงนี้สวยมากนะครับหันหน้าทิศเหนือด้วยนะครับนี่ขับเข้าไปเนี่ยถนนเป็นถนนลูกรังนะครับเอ้ยถนนหินคลุก หินคลุกแบบนี้นะครับนี่ไฟฟ้ามีเพื่อนบ้านอยู่อาศัยนะมีเพื่อนบ้านอยู่อาศัยแล้วครับนี่ ขับเข้าไปจากเลียบคลองสิบฝั่งตะวันตกเนี่ยเพื่อนบ้านนะครับฝั่งตะวันตกเพียงสี่ร้อยเมตรเนี่ยฮะ มีเพื่อนบ้านลากไฟมาใช้แล้วนี่ถนนเข้าออกก็ไม่ขี้เหร่นะครับเหมาะทำสวนเกษตรนะครับโคกหนองนานะครับเต็มเต็มก็สองไร่นะครับลุงแบ่งแปลงสองร้อยตารางวาเพียงสี่แปลงเท่านั้นนะครับสี่แปลงสนใจทักมาคุยมาเจรจานะครับดาวตามผ่อนนานนะครับผ่อนถึงห้าปีได้เลยนะครับสามปีห้าปีได้นะครับ อ่านี่ สดโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนเช่นกันนะครับทักมาคุยเลยนะครับ ราคาไม่ข้าม สี่พัน บาทต่อตารางวานะฮะนี่สองร้อยตารางวานะครับเงื่อนไขง่ายๆนะครับสำหรับทีมเราขายนะครับรุ่งครับขายเนี่ยก็คือ ดาว ห้าหมื่น นะครับต่อแปลงนะครับสองร้อยตารางวาแล้วก็ผ่อนกระทางดาวห้าปีหลังทำสัญญาเข้าใช้ประโยชน์ที่ดินได้ทันทีนะครับนี่ก็คือ รอ clearing นะครับเข้าไปตรงนี้อีก นิดเดียวนะครับอีกร้อยเมตรก็จะถึงแปลงเราเดี๋ยวรุ่งครับจะอัปเดตสถานสถานการณ์อัปเดตสถานะให้เรื่อยๆนะครับกดเข้ากลุ่มรอได้เลยครับรุ่งครับจัดให้ขอบคุณครับสวัสดีครับ